สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 025 นะคะพี่ๆขาประจำเช้าวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 นะคะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุด นะคะ 20 รายการค่ะ 21 จะเป็นรายการพิเศษนะคะ 1 รายการ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทจัดส่งฟรีนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหน 099-084-1561 092-543-9610 ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องรพีได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบ รอบเช้ารอบเย็น รอบเช้า9โมงเช้ารอบเย็น5โมงเย็นนะคะ วันนี้สายจ้ะพี่จ๋าพอดีน้องรพีไปต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพิ่งกลับมาจ้ะพี่จ๋ากลับขอโทษพี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็แวะไปส่งคุณพ่อที่คลินิกฟอกไตเพิ่งกลับมาจ้ะพี่จ๋ากลับขอโทษมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้จะยุ่งๆหน่อยค่ะพี่ขา ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องรพีติดตามน้องรพีไว้ด้วยนะคะ รายการที่1จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดค่ะ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ธนบุรีค่ะ เนื้อหาเก่าสวยเลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่2เป็นเหรียญหล่อของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ขา องค์นี้สวยนะ ด้านหลังจะเป็นเบญจภาคีค่ะ สวยเลย เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะ ด้านหลังเป็นเบญจภาคีแบบนี้ค่ะ รายการที่3เหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนค่ะ องค์นี้ก็สวยเลี่ยมเก่าแบบนี้เลย แล้วก็มีจีวรด้วยนะพี่นะ นี่ เจ้าของเขาแบบ เก่ามาก ปี 2470 นะคะ พศลึกด้วยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อพวงนะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่4จะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เป็นพิมพ์แบบ พิมพ์หายากนะพี่นะน้องแล้วพี่ไม่เคยเจอแบบนี้เลยค่ะ เป็นพิมพ์หายากน่าเก็บจ้ะพี่จ๋า นี่ เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะ 5 จะเป็นพระผงมวลสารจิตรดานะคะ รุ่นกาญจนาภิเษกนะคะ พิมพ์พิเศษพิมพ์กรรมการวัดบวรนิเวศวิหารปี 39 ค่ะ น้องราพีได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะ มาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลย ที่ระลึกพิธีมหาพุทธาภิเษกเสาห้าค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ 6 จะเป็นหลวงพ่อเต๋คงทองค่ะพี่ขาจะเป็นพระเนื้อดินนะคะ นี่ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยค่ะ ด้านหลังมียันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เนื้อหาเก่าสวยแบบนี้นะพี่นะ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่ 8 จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแล้วก็ถักลวดค่ะ ปิดตายันยุ่งนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัด ถักลวดนะคะ สวยๆเลย เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขา นี่ รายการที่ 8 จะเป็นพระมเหสวน องค์นี้สวยนะคะ รายการที่ 9 จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนค่ะ สำนักขุนเนน พิมพ์ค่อมเล็กนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เรียบร้อยเลยค่ะ สวยๆเลยนะ รายการที่ 10 เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ มียันด้านบนนะคะ แพร 90 แบบนี้เลย เนื้อหาเก่าสวย 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 11 จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะจัมโบ้ค่ะพี่ขา มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ ฝังตะกรุด2ดอกค่ะ หลังยันดวงนะคะ 12พระของขวัญวัดปากน้ำค่ะ หลังยัน องค์นี้สวยนะพี่ เนื้อหาเก่าๆเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 13 เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะคะ ตอกโค้ดตรงอกด้วย แล้วก็เลี่ยมขอบเก่าแบบนี้นะคะ หลังยันนะ สวยค่ะ เก่าๆเลย 14 เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ เนื้อหาเก่าสวยเลย 15 จะเป็นสมเด็จเก่า แตกลายงาแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 16 เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันค่ะ ตอกโค้ดนะคะ ตรงอก 1 จุดซ้ายมือขวามือน้องรับพี่ 1 จุดเป็นรุ่นเสา5นะคะ นี่เป็นเหรียญพายลุงนะพี่นะ นี่ เนื้อหาเก่าๆด้านหลังมียันด้วย เลี่ยมกรอบเงินฝังเพชรแบบนี้ค่ะ 17 เป็นเหรียญฉลุ พระ 25 พุทธศตวรรษค่ะ นี่เนื้อหาเก่าสวย 18 ค่ะพี่ขาจะเป็นปิดตายันยุ่ง ฐานบัว ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ปิดตายันยุ่งฐานบัวหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาเป็นวัดหนังนะ สวยค่ะ 19 เป็นพระสุมกอค่ะ น้องระพีได้มาเก่ามาก แบบนี้เลยนะพี่นะน้องระพีได้มา 20 เป็นขุนแผน มีคราบกุเก่าๆด้านในแบบนี้ค่ะ กรอบเงินฝังเพชรนะคะ ด้านหลัง สวยค่ะเนื้อหาเก่าๆ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทจ้ะพี่จ๋าน้องระพีได้มาตะกรุดใหญ่มาองค์หนึ่ง นี่ เป็นตะกรุดของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ มีรอยจานแบบนี้นะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นรูปท่านนะคะ เป็นรูปปั๊มลงไปแบบนี้ มีห่วงให้นะคะสองห่วงแบบนี้ เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะคะ นี่เลย น้องระพีวัดนะคะ ความยาวให้เนาะความยาวอยู่ที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด13 เซนพอดีค่ะ แล้วก็อีกด้านตัวนี้จะอยู่ที่2ประมาณ 2.2 ค่ะพี่ขามีน้ำหนักนะพี่นะนี่มีน้ำหนักเลย เนื้อหาเก่าๆ คุณลุงแบ่งให้จะพี่จ๋าได้มาราคาแรงอยู่นะ นี่ ตะกรุด น้องระพีปล่อยให้พี่ๆที่500 บาทนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวย โอเคจ้ะพี่จ๋าน้องระพีลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหน 099-084-1561 092-543-9610 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ